อันนี้อร่อยดี
อันนี้ทอดกระเทียมอ่ะ
อืม
ฉันก็ชอบเลยอ่ะเหมือนตอนเด็กๆกินเลยอะอร่อยมากเลย บัว
ไม่อยากกินยำปลาดุกฟูอ่ะ
บัว
อืม
บัว พิซซ่าที่หนึ่งครับ
จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งถอนใจ อีกกี่ครั้ง จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจ เปิดเพลงรักฟัง คนเดียว มีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไร
หืมมีอะไรเปล่า
เออคือ คือ
ไม่มีจะวางแล้วนะ
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง คือคือเราเราเป็นแฟนกันได้ไหม
บ้า
โปรดส่งใครมารั
โอเคโอเค
กฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้
เฮ้ยนี่แขนเป็นไรอ่ะ
ไหน
นี่ไงนี่ไง
อะไร ไหน
แขนเป็นฟองไงขอเป็นแฟน
อืมบ้า
ใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดา ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง มันอ้างว้างจน ทนไม่ไหว
ลีมหิวอ่ะ
อยากกินอะไรล่ะ
อยากกินแม็ก
กินแม็กก็ต้องโทรสิบเอ็ด สิบเจ็ดแต่ถ้าอยากโทรหาคนรู้ใจอะโทรหาลิมนะ
เดี๋ยว อะไรอ่ะ
ฟาร์มเฮาส์ไง
ฟาร์มเฮาส์ทำไม
เอ้าฟาร์มเฮาส์ได้ทากับแยมแต่ฟาร์มฮักอะเอาไว้แก้มกับบัว
อือหือ
มีช่วงหนึ่งที่บัวต้องไป work and travel ที่อเมริกาครับผมตอนแรกผมก็อยากให้ไปบอกว่าอุ้ยดีมากรีบสมัครเลยเนี่ยความจริงก็คืออยากไปเที่ยวกับเพื่อนปิดเทอมอะไรเงี้ยครับพอจะขึ้นเครื่องไปปุ๊บ ผมก็เอาเลยกลับบ้านแล้วโอ้โหแป้วมากกลับมาถึงบ้านมีร้องไห้ด้วย
คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ต้องรอไปอีกนานเท่าไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
บัว บัว
อืม
บัว แต่งงานกันนะ
หืม
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้ มันเป็น
อย่างแรกต้องบอกว่าบัวรู้สึกแบบโชคดีมาก คือไม่เคยบอกลิ้มเลยว่าโชคดีมากที่เป็นแฟนลิ้ม ไม่กล้าบอกเดี๋ยวเหลิง ก็วันนี้ก็บอกแล้วกันว่า คือลิ้มมีความเสมอต้นเสมอปลายมาก น่ารัก แล้วก็ รู้สึกโชคดีจริงๆที่เป็นแฟนลิ้ม ขอบคุณลิ้มมาก แล้วก็รักลิ้ม นะคะ
บัวเนี่ยเป็นแฟนคนแรกของผมนะฮะ แล้วว่าผมมีความรู้สึกว่าโชคดีมากที่ได้เจอบัว เพราะว่าบัวเป็นผู้หญิงที่ เป็นคนตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นคนจริงใจมากครับที่สำคัญ คบกันมา สิบสอง ปีนี่ก็ผมมีแต่ความสุข ผมก็อยากจะให้บัว ดูแลสุขภาพดีๆ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ทำงานหนักครับผม แล้วก็งานก็ทำไม่เป็นเวลา พวกอาหารเป็นพิษ หรือพวกอะไรพวกนี้อาหารที่ทานก็อยากให้ระวังนิดนึงครับผม เพราะว่าก็หลังๆเป็นบ่อยก็ผมก็เริ่มเป็นห่วงเหมือนกัน อยากให้หาเวลาพักผ่อนเยอะๆนะครับผมดูแลสุขภาพ แล้วก็อยากจะ ก็บอกว่า ว่ารักบัวมาก ครับผม